เฮ็ดงานแล้วเฮาก็กินข้าวเด้อครับมื้อนี้
เอาแก้วยังคือหงายท้องบ่
ท่านนายกท่านใดเฮาก็มาเบิ่งมาแยงกันเลยนะครับ <laughs> ต้มไก่ครับพี่น้อง ต้มไก่
นี่
แต่ว่ามีอึ่งกับ มาถอน มาถอน
ผมเลิกมาหลายปีแล้วครับเรา
โอ้ แต่พระเขาก็ให้อยู่องคุลีหนึ่งอะนะ กินเป็นยา กินให้มันเป็นประโยชน์ กินเหล้าก่อนเข้าท้องใสมันฮู้โต ลำเพราะว่า
เพื่อเจริญอาหาร
แม่นต่อ
บ่กินคืออยู่บ่ได้
ทางอันผู้แล่นช้าง ทางสกล ทางหยังเขาเอิ้นใบอม ใส่เหล้าขาวเหล้าป่า มันสิหอมใบเตยห้วย
แต่กี้ช่วงหนึ่งเฮามักดองใส่กระชายดำนี่เนาะ
ใส่ดำมันขมเป็นเฟียน
อันเดียวกันกับใบเนียม
บ่เหลว กินมึงไปหั่นเนี่ย
บ่ อันอมฟ้าอมนี่ไหม
อมกับเนียมเดียวคืออันเดียวกัน อยู่คนละภาคฝั่ง <coughs> อยู่ละอะไร อันหนึ่งไข่ อันหนึ่งแมงเม่าเด้อพี่น้อง
หัวนำกันล่ะ
เอาต้องเลือกกิน ม่วม ม่วมล้วนเป็นยา
เป็นสปอนะ สปอมาเลยครับ
สั่งยำหมูกรอบได้ยำมาม่า กูอยากจะบ้า มันคนละยำ สั่งยำไข่ดาวได้ยำลูกชิ้น ไอ้หน้าส้นตีนมันคนละยำ สั่งยำหมูเด้งได้ยำเล็บมือนาง ไอ้หัวสั่นขวานคนละยำ สั่งยำตีนไก่ได้ยำเต้าหู้ เดี๋ยวจะโดนตีนกู มันคนละยำ คนละยำ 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 มันคนละยำ มันคนละยำ คนละยำ คนละยำ มันคนละยำ สั่งยำผ้าขี้ริ้วได้ยำไข่เค็ม เดี๋ยวกูตบกระเด็น มันคนละยำ สั่งยำกุ้งสดได้ยำปลาหมึก โอ้ ไอ้ควายจุก มันคนละยำ สั่งยำมะม่วงได้ยำหอยแครง สั่งยำแตงได้ยำปลา